ลูกพี่
ว่า
เมื่อกี้ไปเปิดตรงโลโก้ลูกพี่มาก็ฟังกล่องซิ่งวันนี้รถลูกค้า
วันนี้รถลูกค้าเอามาให้มาจากฝั่งสมุทรปราการแหละฝั่งนู้นแหละทางนู้นแหละโทรมาให้ติดใส่กล่องให้ติดเครื่องให้ก็ใส่กล่องเดิมมาสตาร์ทไม่ติดเราเลยใส่กล่อง API ให้
กล่องเดิมมันหน้าตาแปลกๆนะ
ก็ r3 ไง
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มัน Sonic
ใช่เอ้ย Sonic ไงตัวรถ Sonic
แล้ว
แต่เครื่อง
เครื่อง r3
อ่าเครื่องยามาฮ่าเป็น r3 สองสูบด้วยคันแรกคันแรกคันแรกที่เคยทำอย่างเงี้ย
ลูกค้าก็สุดเหมือนกันนะเนี่ย
อ่าอันนี้ก็ให้มาติดเครื่องแบบสายไฟเดิมที่เขาวายมามันมันตรงไหมมันถูกไหม
ได้ไหม อ๋อ
อันนี้เขาวายมามันก็โอเคนะ แต่ว่ามันใส่กล่องเดิมไม่ไม่ได้เพราะว่ามันต้องมีเซ็นเซอร์ครบทุกอย่างของเดิมอ่ะมีพวกเรือนไม้ของเดิมนะ
อ๋อ
แต่ถ้าของ บี ไอ API เนี่ยใช่
กล่อง เอ พีไอ กล่องแต่งอ่ะก็คือมัน
มันไม่สนมันไม่สนว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้มีมีไม่เกี่ยวเอาแค่ puncture หัวฉีด พี พี เอส คอย map ครบติดเครื่องได้ตัวนี้มันก็สองสูบสองเรือนสองหัวฉีดสองคอย เครื่อง r3 ชัดๆเลยอ่ะ
r3 มันเท่าไหร่นะสามร้อยยี่สิบเอ็ดซีซี
ประมาณนี้
แล้วมันจะไม่ลอยเหรอพี่ body นี้เนี่ย
แต่ดูสภาพรถอะไม่น่าขี่ได้
เอาพี่อย่าว่าเลยไอ เลดเดอร์พี่จำไม่ได้เหรอ
เรเดอร์โอ้เรเดอร์เจ็ดเก้าศูนย์เหรอ
อ่าโอ้โห
นั่นแหละทำไปก็สูบเดียวนะเท่านั้นโคตรแรงเลยเกียร์สามร้อยเจ็ดสิบอ่ะ เสียงสตาร์ทเหมือนอันนี้เลย
ลืมลืมลืมนี่ตามติ๊กมาละ อันนี้คือกล่อง API จริงๆ
เดี๋ยว อ้าวถามซะงั้น เสียง เสียงเสียงยามาฮ่าเลยเสียงอาสามเลยนะ หม้อน้ำไม่มีด้วยยังไม่ใส่ยังไม่แต่ง
ยังไม่ได้ใส่ เสียงเครื่องมันดังนะเนี่ย
ใช่เพราะว่า
ก็คือ r3 เลยอะ แล้วเมื่อกี้หูท่อยิงด้วยนึกว่าท่อจะหลุดออกมาแล้วสั่นทั้งท่อเลย
ใช่ นี่ ปั๊มติ๊กปั๊มติ๊กปั๊มติ๊กอันนี้สำรองอ้าวจะหลุดละ
ภาษาช่าง
เครื่องก่อน
ดี ไอ วาย
ใช่เอาให้ติดเครื่องใช้ได้ก่อนดูทรงก่อนว่ามันจะไปทางไหน
ดูทรงแล้วมัน ผมนึกถึงภาพเลดเดอร์ที่ที่เขาวิ่งแข่งกับหกห้าศูนย์น่ะเดี๋ยว
สองร้อยกว่านั่งนั่งสบายเลยเรเดอร์
เออเดี๋ยวผมต้องไปหา insert แล้วตีคู่หกห้าศูนย์น่ะนี่มัน R3 แล้วหม้อน้ำ
หม้อน้ำเดี๋ยวลูกค้าไปติดตั้งเองเรามีแค่หน้าที่สตาร์ทเครื่องติดเครื่องได้เร่งได้อะไรได้เดี๋ยวให้ไปให้เข้าไปเก็บสภาพก่อนแล้วก็ ยกมาอีกทีมาขึ้น dyno มาจูนจริงจูนแบบใช้งานให้เขาไปเก็บสภาพแบบเก็บโช้คเก็บล้อเก็บพวกโซ่สเตอร์อันนี้เขายังไม่พ่นสีเลยไงไม่รู้ว่ามันจะ
โอ้ เขายังไม่ได้ทำโครงด้วย
ใช่
เขายังไม่ได้เก็บสีโครง
ใช่เอาแค่แบบติดเครื่องก่อนไงตัวเนี้ย
คือเขาอยากรู้ว่ามันมันใช้ได้หรือเปล่า
ใช่ครับเดี๋ยวเขาไปเก็บ
จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปทำ
ใช่เดี๋ยวเขาไปเก็บโครงเก็บอะไรใหม่เก็บนี่ใหม่คันเกียร์ใหม่
อืม เดี๋ยวแค่นี้ก็สุดแล้วนะพี่
อืม ใช่ครับดูสเตอร์ดิ หน้าสเตอร์ไม่ใช่หรอกสเตอร์นี้หรอก
ลอยเหรอครับทีนี้
ใช่
<laughs> ดู
ก็ไม่มีอะไรคันนี้เขาไว้สายมาแล้วพวกไม้พวกเกียร์น่าจะขึ้นครบหมดนะเพราะว่าเขาต่อมา
เขาต่อมาเขาวายเองมาด้วย
ใช่ดูดิเขาไว้สายมาโอเคถือว่าใช้ได้นะถือว่าผ่านนะ
คือ ก็คือกล่องกล่องเดิมเขาไม่ติดเฉย
ใช่เพราะว่าแกไม่มีแล้วก็เรือนไม้ไม่มี
ๆอืม ก็คือของยามาฮ่ามันจะเน้น
อุปกรณ์ใช่เหมือนว่ากองเดิมเนี่ยสมบูรณ์ทุกอย่างก็ฮอนด้าเหมือนกันแหละ
สมบูรณ์ สตาร์ทได้ขับได้คันนี้ ความจริงคันนี้ไม่มีหลุด ร้อยห้าสิบนี่น่าจะเกิน
น่าจะน่าจะเกินอ่ะ
body เล็กแค่นี้เลย
ใช่ น่าจะหนึ่งสองสามยกหน้าสบายอ่ะ
สั่นทั้งท่อ
ใช่
นี้มี ขับนานๆถ้าท่อหลุดนี้ไม่ต้องไม่ต้องตกใจเลย
มีมีสิทธิ์ขาดแน่ท่อ
เออ โหแล้วถ้า ถ้าเขาทำรถทิปจริงๆนะ
อ๋อมันดังนี่ที่ว่าปั๊บปั๊บปั๊บ อูนี่นิ่ม เงียบเลยอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้เป็นสายระบายจากไอ อันนี้สายหม้อน้ำเขายังไม่เสร็จ
โอ้ถ้าวิ่งทิปนี่เอาเรื่องเลยนะพี่ แต่ว่าท่อขาดแน่ๆแหละถ้าจัดการไม่ดี
ต้องมีท่อสองใบอ่ะ
แค่นี้ก็แป๊บเดียวก็ร้อนแล้วนะ
ใช่
มันเครื่องสามร้อย
แต่ห่วงอย่างเดียวห่วงน้ำมันเครื่องอ่ะเพราะว่าหัวไอ้เครื่องมันมันนอนไงเครื่องของ
อ๋อ
r3 มันตั้งไง
นอมันมันไม่คือองศาองศามันไม่เหมือนเดิม
มันตำแหน่งใช่ ใช่ก
Okay.
ลัวพวกน้ำมันเครื่องพวกอะไรเนี่ยมันจะไม่ขึ้นไม่พอไม่ทัน
ก็
ต้องเช็คให้ดีน้ำมันเครื่องอ่ะ
ก็ต้องอยู่ที่ลูกค้าแล้วตอนนี้ว่าลูกค้าเขาจะ
ใช่
service ตัวน้ำมันเครื่องได้ดีแค่ไหนอย่างที่บอกคือสุดจริงๆลูกค้าคนนี้
บอกแล้วมาช่องเนี้ยต้องมีของแปลกๆแปลก
เขาเรียกข้าวฟ่างกล่องซิ่งพาโมเลยตอนเนี้ย
ๆก็ไม่มีอะไรวันนี้คันนี้ก็มีแค่นี้แหละ
แค่นี้ แค่นี้ก็เด็ดแล้วไม่มีใครเหมือนแล้วเนี่ย
ใช่น่าจะคันแรกมั้งเนี่ยคันแรกในประเทศมั้งเนี่ย อา สาม ไอโซนิค r3 ก็มีเรดเดอร์เครื่อง เค ดี เอ็ม ก็ทำไปแล้ว แล้วก็อะไร
เจ็ดเก้าศูนย์ Sonic สามร้อยนี่
โซนิคสามร้อยทำแล้ว
ทำไปแล้ว
อันนี้โซนิคสองสูบ
สองสูบสามร้อยอีก
ก็สามร้อยเหมือนกันเนี่ยก็ตรงนี้
เป็นยามาฮ่าด้วย
ใช่อันนี้แหวกเลยเนี่ยก็ทำมาแล้ว แล้วก็เวฟป้าเอ้ยไม่ใช่เวฟป้าดิอะไรนะไอรถของช่างบ้านอ่ะไอ
อ๋อ X-Max สองเรือน
สองเรือนแล้วก็เวฟป้า
เวสป้าตัว
หัวซี บี
อ๋อเวสป้าของ ซี บี
เอ่อทำมาแล้ว
ไอแลมเบต้าอีกแต่ว่าตอนนั้นตอนนั้นยังไม่ได้ลงตอนนั้น
เออนั่นแหละ ใช่ใช่ยัง
ยังไม่ได้ทำคลิป
ยังยังช่องยังไม่เปิดเลย
อ่า
นี่แหละ
โอ้เขาเรียกเขา
บอกแล้วมาช่องเนี้ยจบ
ข้าวฟ่างไวริงไม่ได้แค่เดินสายอย่างเดียวนะ
หัวจะปวดปวดเลย
ไม่ได้แค่เดินสายเดียวคือจับจุดด้วยนะว่าตรงไหนดีไม่ดีด้วยนะ
อืม ใช่
โอ้โหแล้วอันนี้ชาร์จเขา
แผ่นชาร์จแล้วปกติ
ปกติอะโซนิคหรือของยามาฮ่า
อ่า ของ ยามาฮ่าชาร์จปกติ
ดูแผ่นชาร์จเดิม
Okay.
อ่าดูไฟชาร์จดิลืมลืมดูไฟชาร์จเมื่อกี้เนี่ยดูไฟชาร์จ เอฟ
สิบเอ็ดก็
อย่างขึ้นครบหมดทุกอย่าง
ใช้ได้นะ ขึ้นครบนะ อี ซี ที แต่เนี่ยอย่างอุณหภูมิตัวเนี้ย สำคัญเลยนะแต่ก็ทำขึ้นนะ
ใช่เพราะว่ามันเซ็นเซอร์เดิมอะไรเดิมไงเอาเอาใส่เดิม
โอ้โห
ตอนแรกเนี่ยเขาเน้นเน้นให้กล่องเดิมสตาร์ทติดขี่ได้แต่ว่า
คราวนี้กล่องเดิมมันไม่ติด
ไม่ติด
เพราะว่ากล่องเดิมมันมันต้องการความสมบูรณ์ของทั้งเครื่อง
ใช่เซ็นเซอร์ทุกตัว
ของของตัว r3 เก่า
ใช่ นี่แหละ
ทีนี้คือกล่อง API คือปรับจูนได้
ทุกอย่างได้หมดปกติเหมือนรถ r3 เดิมๆเลย
ก็คือก็คือกล่อง r3 เลยก็ได้
ใช่
ถ้าในต่างประเทศก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นสูบเดียวหรือเปล่าที่มันเป็น อาร์ ยี่สิบห้าที่ไม่เข้าไทยอ่ะ
อายี่ห้าสอง อายี่ห้าสองสูบ
สองสูบใช่ไหมอ๋อ
อ่า ทุกอย่างเหมือนกันทุกอย่างแหละ
Okay.
แต่แค่ไม่เข้าไทย
อ่า ใช่น่าจะของมาเลยเครื่องท่อนล่างเหมือนกันแต่ว่าอยู่ที่ลูกสูบอย่างเดียวมั้ง
ซี ซี ไม่เท่ากัน
ใช่เพราะว่ามันเป็น อาร์ ยี่สิบห้า สองสูบตัวนี้เป็น r3 เข้าบ้านเรา
อืม
นั่นแหละ
ก็
ก็ไม่มีอะไรมากก็มีแค่นี้
ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าดีกว่า
ใช่เจอกัน อี พี หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยครับช่องข้าวฟ่างกล่องซิ่งไป